แล้วก็แกล้งเปิดน้ำในห้องน้ำนี่เป็นไง นี่เราแกล้งเปิดน้ำแล้วเธอ เราแกล้งเปิดน้ำในห้องน้ำแล้วอะน้ำไหลอะเสื้อ AVA GAME แบบใหม่มาแล้วต้อนรับปี 2024 มีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบ ก็เข้าไปเลือกกันได้เลยนะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย หรือว่า 3 ตัวก็ได้นะจ๊ะ กดลิงก์เสื้อใต้คลิปได้เลย สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการแต่งตัวเป็นผีนางรำ <laughs> หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราแต่งเป็นผีกระสือ แต่ว่าในครั้งนี้เราจะมาเป็นผีนางรำล่องหนกัน <laughs> ก็มาดูกันนะว่าถ้าเกิดกลายเป็นผีนางรำเนี่ยจะเป็นยังไง จะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยจะเน้นไปที่บ้านคนแล้วกันนะ และแน่นอนเราก็ต้องไปหาบ้านที่มีคนอยู่ เอ๊ะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ เห็นแวบๆนะว่ามีคนกระโดดหยองๆอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราลองแบบว่ายังไงดี กดกิ่งนะ ตามสเต็ปเดิม มาเลยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ย ดูเหมือนกับว่าเธอแบบว่ากำลังเดินลงมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงมาแล้ว เราจะเข้าไปเป็นผีนางรำในบ้านเธอกัน ไปเลยจ้ะ เธอเดินชนเรา แล้วเราก็เดินเข้ามาเลย คิดว่าเธอเห็นเราไหมทุกคนไม่น่าเห็นนะ เดินชนเดินผ่านขนาดนี้ เริ่มปฏิบัติการยังไงดี รู้สึกว่าตอนนี้เธอขึ้นไปข้างบนนะ แล้วเธอก็ยังไงเนี่ย เธอก็มายืนอยู่ตรงหน้าห้อง เราแกล้งเปิดประตูห้องไหมนี่ไง <laughs> นี่เธอประตูห้องเธอเปิดเองอะไม่สงสัยเหรอ ว่าทำไมประตูห้องเธอถึงเปิดเองอะอีกห้องหนึ่งก็ได้อะอีกห้องหนึ่งเอาดู <laughs> ถามจริง ไม่สงสัยเหรอเอาเธอกำลังแต่งตัวอยู่ เธอเลยไม่เห็นว่าเราเนี่ยเปิดประตูห้องโอ้เดินชนอีกแล้วอะเดินชนไปเดินชนมา แล้วตอนนี้เธอก็กลับไปแต่งตัวอีกรอบนึงเดี๋ยวรอให้เธอแต่งตัวเสร็จก่อนดีกว่านะเราถึงจะแกล้งเปิดประตูนี้อีกบานหนึ่งอุ้ยเอ้า เธอมีเพื่อนมาด้วยอ่ะเปิดเลยนี่ <laughs> แล้วเมื่อกี้นี้เราก็แกล้งเปิดประตูแล้วว่าแต่เพื่อนเธอเห็นหรือเปล่าอะว่าประตูมันเปิดเองอะแกล้งเปิดน้ำไหมแกล้งเปิดน้ำในห้องน้ำนี่ไงเข้ายังไงเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเปิดกระจกแล้วก็แกล้งเปิดน้ำในห้องน้ำนี่เป็นไงนี่เราแกล้งเปิดน้ำแล้วเธอ เราแกล้งเปิดน้ำในห้องน้ำแล้วอะน้ำไหลอะแต่งตัวเสร็จหรือยังผีจะหลอกเนี่ยผีก็ไม่ได้หลอกสักทีเราก็แกล้งมาเปิดน้ำในห้องน้ำแบบนี้ และตอนนี้ก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ <laughs> ในขณะที่เพื่อนเธอนั้นรู้ปะเนี่ยว่าน้ำในห้องน้ำมันถูกเปิดอยู่นะแล้วตอนนี้เจ้าของบ้านก็แต่งตัวเสร็จแล้วเพราะว่าเธอเริ่มขยับแล้วอุ้ยแล้วเธอก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วเธอก็เดินเข้าไปปิดน้ำ <laughs> เฮ้ยถามจริงเอ้าเนี่ยแล้วเธอก็เดินไปปิดประตูที่เราเปิดไว้ถามจริงไม่คิดเหรอว่ามีโกสอยู่ในบ้านน่ะเธอมีผีนางรำอยู่ในบ้านนะไม่สงสัยเลยเหรอและดูเหมือนกับว่าพวกเธอออกไปข้างนอกอ้าวขังผีไว้เหรอเนี่ยเดี๋ยว ปรากฏว่าพวกเธอไปเที่ยวกันเดี๋ยวเราลองตามไปไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราลองตามกันไป ดูกันนะว่าพวกเธอจะไปไหนกันอันนี้ผีนางรำก็นั่งไปด้วยนะโอ้โหจะบอกว่าชฎาผีนางรำนี่คือทะลุหลังคารถไปเลยไปดูกันนะว่าพวกเธอเนี่ยจะไปเที่ยวไหนกันโหจะบอกว่าพวกเธอนี่คือขับรถตามกฎมากอะถ้าเกิดไฟแดงก็หยุดไฟเขียวก็ไปโอ้โหสุดยอดเลยเป็นคนที่แบบเอาทำไมขับลัดมาทางนี้ล่ะ <laughs> อ๋อดูเหมือนกับว่าเธอมาตรงสวนสนุกตรงนี้แล้วเธอก็จอดรถตรงนี้เลย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวอุตส่าห์ชมว่าขับรถดีมาจอดขวางทางชาวบ้านเขานี่คนนี้ก็ขับรถเข้าไปไม่ได้เลยรถติดกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่ะเราแบบว่าลองตามพวกเธอไปนะแล้วดูเหมือนกับว่าพวกเธอกำลังจะเล่นอะไรกันเนี่ยอ๋อนี่ไงเหมือนกับว่าแบบมาซื้อตั๋วเพื่อเล่นอ่ะ <laughs> เธอติดผีนางรำนั่งไปด้วยได้ไหมอ่ะอ๋อมานั่งได้แค่2คนเหรอถ้าเกิดเรายืนไปด้วยเนี่ยจะเป็นไรปะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราก็ลองยืนไปเอาไม่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยเอาไม่ได้ <laughs> ผีนางรำขอไปด้วยดิโอ้ในระหว่างนี้พวกเธอก็กำลังสนุกสนานกับการเล่นสิ่งนี้อยู่มีแค่รอบเดียวจบเหรอเอาแล้วไปไหนต่ออ่ะไปไหนกันต่ออ๋อไปนั่งแบบว่าชิงช้าแน่ๆเลยชิงช้าสวรรค์ไปด้วยดินั่งด้วยนั่งด้วย นั่งด้วยผีนางรำนั่งด้วยไปด้วย <laughs> มันนั่งได้แค่2คนน่ะโอ้โหผีนางรำอดขึ้นไปด้วยอีกแล้วในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็รอให้พวกเธอลงมาก็แล้วกันนะและตอนนี้ก็เป็นตอนคืนแล้ว <laughs> บรรยากาศเหมาะกับการที่ให้ผีนางรำออกมาโลดเล่นอ้าวเดี๋ยวนะดูเหมือนกับว่าพวกเธอเล่นเสร็จแล้วไปไหนกันน่ะไปไหนกันไปด้วยและตอนนี้พวกเธอก็ยังไม่รู้ว่าผีนางรำกำลังตามติดชีวิตพวกเธออยู่เดี๋ยวบอกนะว่าไปไหนไปเรือเหรอไปด้วยดิจ๊ะไปด้วยไปไหนไปกันผีนางรำตามติดชีวิตนี่แล้วก็ขึ้นมาบนเรือด้วยแล้วตอนนี้พวกเธอก็ขับเรือไปไหนก็ไม่รู้ยังไงดีงั้นเราก็ขอแบบว่าแชะรูปกับพวกเธอสัก 2-3 รูปแล้วกันนะเซลฟี่ด้วยกันหน่อยไหมจ๊ะอีกคนนึงนั่งไหนล่ะเอาไปไหนกันแล้วล่ะโอ้ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยเดี๋ยวเป็นมุมอับมากทุกคน <laughs> นี่เธอหยุดขับเรือก่อนได้ไหมล่ะผีนางรำถ่ายรูปลำบากจนพวกเธอจอดเรือเราก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปเนื่องจากถ่ายรูปลำบากมากแล้วเธอก็กลับบ้านกันมาไปด้วยจ้ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย <laughs> โอเคอะดูเหมือนกับว่าตอนนี้พวกเธอน่าจะกลับบ้านกันแล้วนะแล้วจะขับขึ้นยังไงล่ะนั่น <laughs> มันขับขึ้นไม่ได้นะแล้วพวกเธอก็เอารถออกมาอีกรอบนึงแน่ๆอ่ะเอาจ้ะโอเค <laughs> ไปด้วยไปด้วยจ้าไปด้วยโอ้โหเหยียบหัวผีเหรอเนี่ยอ้าวลืมเพื่อนลืมเพื่อนเพื่อนอยู่นะ <laughs> เพื่อนเดินกลับแล้วนะอ้าวอะไรกันนะเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าพวกเธอแยกย้ายกันแล้วอ้าว อะไรอ่ะอ้าวแล้วทิ้งรถเลยเหรอแล้วเธอก็เปลี่ยนมานั่งเป็นวีลแชร์โอ้ <laughs> แต่ผีนางรำแบบเราก็ไม่ท้อจะบอกว่าเราต้องยืนหนึ่งเรื่องการหลอกคนโอ้โหอีกแล้วมีคนแต่งตัวน่ากลัวกับเราอีกแล้วโอ้ตัวอะไรเนี่ยมาดูกันว่ามีใครสร้างบ้านแล้วก็มีใครอยู่ในบ้านไหมเราจะมาเป็นผีนางรำตามหลอกหลอนในบ้านคนว่าแต่เขาไม่สร้างบ้านกันเลยเนี่ยรู้สึกว่ามีคนส่งรูปมาให้เราใครเนี่ยอุ๊ยใครส่งมาให้เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเอ้ย <laughs> เธอถ่ายรูปติดผีนางรำอีกแล้วเธอเห็นได้ไงเนี่ยว่าเรายืนอยู่ตรงนี้อ่ะงั้นเราก็นี่เลยเธอส่งให้เราเราก็กลับไปเซลฟี่รูปกับเธอดีกว่านะจะได้เห็นหน้าเราชัดๆนี่ไง ฟึบ เธอคนนี้แน่นอนเธอชื่อว่าอาโลยากิอะไรสักอย่างนี้แหละอ่ะส่งไปให้เธอละกันนี่ส่งไปแล้วเธอถ่ายรูปติดเราเราก็มีน้ำใจส่งรูปเซลฟี่กับเธอไปให้เธอดูตรงนี้ยืนทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหมายืนชุมนุมกันตรงนี้เต็มเลยแล้วเราก็เจอสาวนางหนึ่งยืนเล่นมือถืออยู่ตรงนี้ <laughs> มายืนเล่นมือถือกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ดึกดึกดื่นดื่นไม่กลัวเลยไงจ๊ะเคยเห็นผีนางรำไหมจ๊ะ1 2 3แชะเธอชื่อว่าแพนด้าเลิฟจูลี่เธอไปแล้วก่อนเธอจะไปเราส่งให้เธอก่อนแล้วกันนะฟึบส่งไปแล้วดูซิว่าเธอจะหยิบมือถือขึ้นมาดูไหมแล้วเธอก็หยิบมือถือขึ้นมาดูว่าเราส่งรูปที่เซลฟี่กับเธอไป <laughs> ฉันไปถ่ายกับผีนางรำตอนไหนเนี่ยแล้วผีนางรำมาถ่ายฉันเหรอหรือฉันไปถ่ายผีนางรำและดูเหมือนกับว่าเธอส่งกลับมาว่านี่เธอหายตัวได้เหรอเธอล่องหนเหรอ <laughs> เราก็เลยตอบกลับไปว่าใช่เราล่องหนได้แสดงว่าเธอรู้ว่าในแบบนี้มีฟังก์ชันล่องหนแล้วเธอก็กำลังพิมพ์ตอบเรากลับมาแล้วเธอก็บอกว่าว้าวดีมากเลยนะแล้วก็เลยส่งอีโมจิกลับไปนะไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกัน <laughs> แสดงว่าเธอเนี่ยไม่กลัวผีนางรำใช่ไหมลืมไปว่าเธอเป็นคนต่างชาติเธออาจจะไม่รู้จักผีนางรำแล้วเธอก็ส่งสติกเกอร์กลับมาหาเราด้วยเป็นไงล่ะโอ้โห เป็นการคุยแชทกับผีนางรำที่ดูไม่กลัวกันเลยเดี๋ยวเราลองมาตามบ้านนะ <laughs> บอกแล้วว่าในคลิปนี้เราเน้นหลอกตามบ้านว่าแต่บ้านหลังนี้กิ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ล็อกด้วย <laughs> เอาเข้าไปเลยเฮ้ยดูเหมือนกับว่ามีคนนะมีคนอยู่ในบ้านนะ นี่มีเป็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในบ้านแล้วยังไงเนี่ยอ้าวเดี๋ยวอ๋ออยู่กับแฟนเหรอเนี่ยอ๋ออยู่ด้วยกันเป็นคู่รักกันเหรอหรือเปล่าหรือยังไงทำอะไรเนี่ยมาซักผ้ากันเหรอเดี๋ยวเราแกล้งปิดไฟแล้วกันนะนี่เราแกล้งปิดไฟเราแกล้งอะไรต่อดีนี่ไงแกล้งเอาเครื่องดูดฝุ่นออกมานี่ <laughs> ให้เครื่องดูดฝุ่นทำงาน <laughs> และต่อไปแกล้งเปิดเพลงอ่ะมา โย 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 โอ้โหแกล้งเปิดเพลงขนาดนี้รู้สึกปะเนี่ยเดี๋ยวโหเหยียบหัวผีขนาดนี้ <laughs> ก็ตามสเต็ปผีหลอกวิญญาณหลอนนะก็แกล้งเปิดน้ำนี่แกล้งเปิดน้ำแกล้งเปิดไมโครเวฟแกล้งเปิดตรงนี้นี่เตาอบแกล้งให้หมดเลย <laughs> แล้วก็จะบอกว่าเครื่องดูดฝุ่นก็จะออกไปนอกบ้านแล้วนะ <laughs> ดูเหมือนกับว่าสองคนนี้กำลังโทรคุยกันนะเนี่ยมันคือว่า connect บนหัวทั้งคู่นะอยู่ใกล้กันจะโทรคุยกันทำไมเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราลองโทรหาดีกว่านะเธอคนนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเธอชื่อว่าอะไรเธอชื่อว่าเจมอะไรสักอย่างเนี่ยเอามาดูกันเดี๋ยวลองโทรหาเธอดูนะมา อ่ะตอนนี้เราโทรหาเธอแล้วนะเฮ้ยแล้วเธอก็รับไปด้วยนี่ไงเธอรับแล้ว <laughs> เนี่ยเธอกำลังรับโทรศัพท์อยู่แล้วเธอก็วางสายไปแล้วเพราะว่าเราไม่พูดอะไร <laughs> แล้วต่อไปเราก็มาทำการเซลฟี่กับพวกเธอดีกว่า แชะแล้วก็ส่งให้ผู้หญิงคนนั้นไป นี่เธอเราส่งรูปให้เธอไปอ่ะอ๋อปรากฏว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่จะบอกว่าสองคนเนี้ยโทรคุยกันทำไมเนี่ยฮะอยู่ใกล้กันขนาดนี้ I love baby โอ้โหบอกรักกัน <laughs> บอกรักกัน อยู่กันใกล้แค่นี้ไม่ต้องโทรคุยกันก็ได้มั้งนะปรากฏว่าเราเนี่ยกลายเป็นผีนางรำที่มาดูเขาจีบกันเหรอเนี่ยแล้วตอนนี้ทั้งคู่ก็ bye bye กันแล้วอ่ะ bye bye กันแล้วนี่ไง bye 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 อ่ะแล้วก็วางสายกันไปนะเฮ้ยจะโทรคุยกันทำไมผีนางรำงงมากแล้วตอนนี้เราจะถ่ายรูปให้กับพวกเขาได้ดูกันว่าเราได้เซลฟี่คู่กับพวกเขาเอาไปยืนใกล้ๆกันดิไปยืนใกล้กันเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเคส่งให้กับผู้หญิงไปอ่ะครั้งนี้มาดูกันว่าผู้หญิงจะดูรูปเราไหมที่เราส่งไปให้นี่ไงเธอกำลังดูโทรศัพท์อยู่เธอเห็นไหมว่าเราถ่ายรูปพวกเธอได้ <laughs> ในตอนนี้บ้านของพวกเธอมีผีนางรำอยู่ในบ้าน <laughs> แต่ดูเหมือนกับว่าเธอก็ไม่ได้สนใจนะอ้าวไปไหนก็ไม่รู้ไปนั่งดูทีวีเอาไปไหนอะอ้าวไปแล้วออกนอกบ้านไปแล้วใช่ฉันเปิดประตูหน้าบ้านไว้เมื่อกี้สงสัยว่าคนที่แต่งเป็นผีนางรำแอบเข้ามาในบ้านเธอไม่คิดบ้างหรอว่าเราล่องหนได้อะ <laughs> เอาแหละจะบอกว่าภารกิจกับการที่มาเป็นนางรำล่องหนใน map LifeTogether บอกเลยนะคะว่าฮามาก <laughs> ไม่เน้นสาระเน้นความฮาอย่างเดียววันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับผีนางรำล่องหนครั้งหน้าจะมาทำอะไรใน map LifeTogether ก็มาติดตามกันนะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจะไปก็สักบ้านหลังนึงแล้วกันนะรู้สึกว่าเจ้าของบ้านมาแล้วพอดีนะแล้วเจ้าของบ้านก็เข้ามาในบ้านพอดีแล้วเจ้าของบ้านก็ปิดประตูบ้านรู้สึกว่าเธออยู่กับเพื่อนเธอแล้วเธอก็โดนเชิญเราเดี๋ยวเราแกล้งปิดประตูนะนี่แกล้งปิดประตู <laughs> อ้าว เงียบเลย อ้าว <laughs> โอ้โถเข้ามานอนเฉยเลยอุตส่าห์แกล้งปิดประตูไหนๆก็ไหนๆแล้วอะปิดไฟให้ก็ได้นะเราเป็นผีนางรำมีน้ำใจงั้นผีนางรำขอมานอนด้วยนะจ๊ะ <laughs> จะบอกว่าเจ้าของบ้านนี่คือหลับลึกมาก